อีไดเนื้อ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องปองไป
สวยไม่ผุนในกระเป๋า
เอฟ ซี แฟนคลับสาวทองแหล่สุภูสุคนเนาะค่ะ
ไม่มีอยู่ลัง
หลังจากที่เฮาทำการแสดงมือมือว่านนี่เนาะมันบ่
จ้า
มือว่านนี่นะคะ วันนี้ก็เป็นวันว่างนะคะหนึ่งวันนะคะ เราก็มาพักแรมที่งานเลยเนาะ
จ้า
อยู่ที่
อยู่ทีเด้อ
อยู่ที่ไหน
โกรกขี้หนู
บ้านโกกขี้หนูตำบล
จ้า
ตำบลจักร
อำเภออำเภอเมืองบอก
อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ก็เป็นบรรยากาศพักแรมกับเพื่อนๆนะคะ พี่เบนซ์ค่ะไปสิกลับกล้องดีกว่า กลับกล้องดีกว่าเบนซ์ตอนนี้พี่เบนซ์กำลังทำอะไรคะ พี่เบนซ์กำลังทำอะไร
นอนดูหนังจ้า
เอาว่าเด็ดร้องเพลงบ่
บอ
สิไปประอันประกวดร้องเพลงมือใดบัน
บอไปแล้ว
เอา เอาคือสิบ่ได้ไป
เขาเลื่อนเขาเลื่อน
เขาเลื่อนเหรอ
อืม
เป็นวันที่เท่าไหร่
ยังไม่มีกำหนด
เหรอ พี่น้องเมืองกันพักผ่อนของเยเบนนะคะ
โอ้ก็สิรับแล้ว
อันนี้ขนขาหรือปลาไม่ซ่อนนี่
อืมขน มาเรียนหนังที่ดูคนแล้วเนี่ย
ได้ก็เต้นน้ำกันเนาะเต้นน้ำกันแต่อยากหัวอยากหัวเต้นอยู่ข้างกันไหม
อย่าหาฟันอีกนะ
น้องหมวยนะคะ
อ้าจะส่องค่ะ
ให้เพิ่นเบิ่งโฉมหน้าแน่
อย่าส่องค่ะพี่น้องค่ะ
เออ พี่น้องเบิ่งการนอนของน้องหมวยก็นอนอยู่อูเนาะค่ะ
วี ไอ พี ค่ะ
โอ้แต่ว่ากูนอนสินอนบ่ได้ดอก
โอ้นอนและค่ะจะจะเกี่ยงค่ะ
ขอบคุณที่พักของน้องหมวยนะคะ พอท้องแหลกก็นอนอยู่รถบ่ได้ก็ก็โทรมาพอก็ตื่นแหมตื่นประมาณหกโมงแลงทุ่มหนึ่งนี่ล่ะประมาณนี้ล่ะพอนอนตั้งแต่เช้าๆเช้าๆ
<laughs> มีบริภาพเบื้องของน้ำแล้วค่ะพี่น้อง เพราะน้องหมวยไม่ได้อาบน้ำ <laughs> อาบวังเศร้าแล้วเรียมมือแรงหนาว
อืมหลังจากที่วันนี้เนาะเขาก็มาพักแรมหนึ่งวัน
อาจจะไปดึกๆพุ่นล่ะ
อืมช่วง
สี่ห้าทุ่มสี่อาบ
สี่ห้าทุ่มก็เต็มไปด้วยเครื่องอาบน้ำแล้วก็ของขนมนมเนย แล้วก็เครื่องใช้ส่วนตัวมากมายครับพี่น้องนะคะน้องลูกไปใส่
ไปหาแฟน
หาแฟนซะอีกบัดนี้
พัดลม
พัดลม <laughs> โอ้ยเนาะอืมอืมนี่ก็เป็นบรรยากาศพักแรมนะคะ ส่วนอื่นส่วนผู้อันแน่นผู้อื่นก็สิไปพักพูดพี่น้องคุณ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 เห็นบ่คุณ พุ่นน่ะพูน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 เออศาลาพักอยู่นี่ก็เป็นเป็นศาลาเอ่อก็สิมีไก่นะพี่น้องมีไก่เบิ่งสิให้ที่ถ่ายเบิ่งที่ให้ถ่ายไก่
อุ้ยมันสิตื่นได้น่ะ
นะคะนี่ชูดพี่น้องมันย่อแล้วพี่น้องมันย่อแล้วย่อขึ้นแล้วกึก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 นี่แม่นี่แม่มันว่านะคะก็จะมีน้องแมวน้องหมาด้วยค่ะหมาวัดแมววัดนะคะแมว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 
ว้าย เอา
เออสู้ปากสู้หยังนะคะก็พักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะส่วนอื่นก็สิไปพักอ่าตามบริเวณวัดทั่วๆไปนะคะท่องใดบ่ย่างดอกท่องใดสิอยู่นี่ไปสัมภาษณ์ทางหุ่นก่อนนะแม่นบ่มีบ่นะคะโอเค number one เดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ่นก่อนศาลาหม้องฝั่งพู้นนี่เนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนี่ล่ะค่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะเออขออนุญาตถ่ายเด้อเด้อเจ้าที่เจ้าทางก็ได้ขออนุญาตถ่ายพี่น้องไปเบิ่งฝั่งพุ่นว่าเขาเจ้าเขาเฮ็ดหยังกันก็สิมีหมาข้างเมรุเด้อพี่น้องข้างเมรุแต่ว่าไม่น่ากลัวหรอกเราชินแล้วเราชินอยู่กับวัดกับวาแล้วไปเบิ่งน้ำหวานน้ำหวานกับกอบเฮ็ดหยังก็จะพักผ่อนนะคะตามทั่วไปแม่บอย
ก็สิว่าเต็มมัน
ฮะน้ำหวาน
อืม
ทักทายเพิ่นแหน่เร็วๆ
สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายค่ะ
มื้อนี้เฮ็ดหยังมื้อนี้
มื้อนี้เป็นการนอนแรมค่ะ
เนาะ <laughs> บ่ว่าพักแรมบ่
แม่นค่ะนอนแรมค่ะ
กินข้าวกินน้ำไป
เรียบร้อยแล้วค่ะ
จ้าจ้า
แต่ก็เป็นสิเมื่อยๆอยู่
อืมมื้อนี้นอนนอนตื่นจักโมงมื้อนี้หึถามก่อนนอนตื่นจักโมง
นอนตื่นเที่ยงแล้วก็มาตื่นอีกทีก็ฮอดงานแล้วค่ะฮอดไปงาน
อ๋อ อ๋อก็ตื่นเที่ยงแล้วก็หลับอีก
แม่นค่ะ
อื
ตื่นไปนั่งเบิ่งกินกาฝอกกาแฟ
ม แม่นบ่
แม่น
เอาครับพุ่นก็สิเป็นพุ่นพี่น้องโอ้ยนะคะพักแรมค่ะน้องลูกกอล์ฟค่ะกินหยังแล้วนี่
ขนมปัง
<laughs> อันนี้เราได้เราได้มาพักศาลาศาลาพักศพบ่นี่
จะเอาผักสด
<laughs> ศพอยู่หั่นติ นะคะก็
นอกจาก
นอนฟังพุ่นน่ะเห็นบ่บ่หั่นล่ะอืมอ่าโอเคพักผ่อน เพิ่นอาจสิเมื่อยพี่น้องขาแม่บอย แม่บอย
จ้า
แม่บอยทำอะไร
โอ๊ยจะมันเอามาไก่คุยโทรศัพท์จ้า
อ๋อกินข้าวไปนี่
กินแล้ว
อืม อันหลังจากที่กลับจากกันงานนี่ นอนนอนจักโมง ตื่นจักโมงบัดนี้
งานเมื่อกี้น่ะบ่
เออ
ตื่นโอ๊ยอันรถจอดปั๊มน่ะตื่นแล้วก็หลับต่อ
ติ อืม
แม่น
เป็นจั่งใดการพักผ่อนมื้อนี้โอเคไหม
โอเค number one อยู่
มีไฟใช้เนาะ
แม่นมันมีไฟมันมีพัดลมอยู่
ทั่วไป อืม
บ่เป็นตา
ส่วนส่วนอื่นก็สินอนฝั่งพู้นแหน่ฝั่งพี้แหน่เนาะมันกระจายกันไปเนาะ
แม่น จ้า
บ่ได้นอนอยู่หม้องเดียวกัน
อืมบ่เป็นตาย้านดอกหมู่หลายอยู่
<laughs> หมู่หยัง
เออ
<laughs>
กะเทยแฮ่งเป็นตาย้านกว่าผี <laughs>
พี่น้องเบิ่งพู้นโอ้ยนี่เป็นศาลาพักศพนะคะ
แม่นเรานอนกันอยู่ที่ศาลาพักศพนะคะ
อืมอืมอืมเอาพักผ่อนพักผ่อนแม่
เออ เอ
ไม่รบกวน โอเคค่ะดับเบิลวัน
โอ้ยจะแม่นเอามาไก่เนาะหน้าแม่หน้าแม่แฮ่งโด่ง
<laughs> อันนั้นอ่าน้องบีโอนะคะ ใส่ใส่เกือบกันบัดนี้
หอดบรรยากาศ
น้ำหวาน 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 น้ำหวาน
อะไร
ลูกเต้าเมื่อละเด้อ
จ้าม
อันจั่งใดก็มาเข้าฝันลูกหลานเด้ออยากกินหยังก็ได้
ไว้
<laughs> หยอกหยอกหยอกอันนี้แดนมาใหม่นะคะ ชื่ออะไรนะ
ชื่อโลตัสค่ะ
อ๋อ ฝากติดตามด้วยนะคะ เนาะ อาบน้ำฮอกก็แล้วบ่อืมจ้ะ กินข้าวหรือยัง
กินแล้วค่ะ
อ๋อจ้ะจ้ะโอเค ดับเบิลวันจ้า ก็สิมีหมูหมาเป็ดไก่นะคะ อย่าเห่าอย่าเด้อล่ะ อย่าขาบสิเด้นะคะ ก็เสร็จไปตาม เอ่อ แต่ละที่แต่ละทีนะคะ เบิ่งว่าหม้องนอนแต่ละคนว่าการเป็นอยู่จั่งใดนะคะ ก็อยู่แบบนี้แหละค่ะชีวิตหมอลำเนาะ
โดย
แต่ว่าแต่งตัวมานี่คือนางฟ้าพู้นเดะ งามหลาย น้องลูปค่ะ
เดี๋ยวซูมเออเออซูมไก่โหลดเพราะว่าถอนละ
<laughs>
ถอนได้แล้ว
น้องลูปเนาะ
อันนี้อัดคลิปหรือไลฟ์สดเนี่ย
อัดคลิปอัดคลิป
เอาเหรอ
อืม ไปลงช่อง
สวัสดีค่ะ ช่องอะไร
ช่องสาวทองแหล่บันเทิง
ของน้องจอย
บอกนึกว่าเป็นช่องวังสามหมอ
ศิลป์ บ่ล่ะบ่แม่นรถทัวร์เดะนี่ นะคะ ชีวิตหมอลำก็จั่งซี้แหล้วเนาะน้องรูปเอาอธิบายไปแหน่ว่ามันเป็นจั่งใดมันบ่ได้สำบายเนาะ
จ้า แม่ไม่ได้สำบายใจ
คือจั่งว่านั่นล่ะเนาะ
แม่จ้ะบางงานก็สำบาย บางงานก็อันนั้น
นั่นน่ะปลั๊กฉันเอามาต่ออีก
นี่เด้กระเทียบด้วยก็ได้
เออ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 นั่นล่ะเออ นะคะบ่ได้สำบายเด้อพี่น้องชีวิตหมอลำก็สิอยู่เป็นแบบนี้ล่ะพี่น้อง เอาศาลาเป็นบ้าน
แม่นเอารถเป็นบ้าน
เอารถเป็นบ้าน
ปากนี่มันยังอยู่คือเสียงหูเถิง
เอาเซเว่น นั่นนี่ปากอีกอันหนึ่ง
เออกูก็เห็นโอ้กูก็บ่เห็นนะ
เอาร้านอาหารตามสั่งเป็นครัว
อืมเป็นครัวแล้วก็เซเว่นเนาะ
อืม
เซเว่นก็เป็นศูนย์
ศาลานอนนี่ติ
ศูนย์อาหารค่ะ
เจ้า
เอออะนอนนอนนอนนะคะป้าเบนก็จะเหนื่อยมากเลยนะคะ
ของของที่แบบว่าหมาจะคาบได้เอาขึ้นมาข้างบน
นี่ก็
โอ้พัดลมสุกกันนะจะมาตั้งไว้ข้างล่างที่ตั้งอย่างนี้ทึ่ง
นี่ก็เป็นบรรยากาศได้พี่น้องเด้อบรรยากาศการพักผ่อนพักแรมเนาะ
เออแต่มันทอเด้ แม่นพักผ่อนหย่อนใจ
ในสำหรับคืนนี้นะคะก็อย่าอย่าเฮ็ดดิ
<laughs>
โอ้โอ้
สู้มันแตกอะแม่มันดังปลุกแบบแห้งเลยสื่อเมื่อไหร่ตั้งไหนนี่เขาก็บ่เขียนว่านั่นแม่
นะคะ พี่น้องคะนี่ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะคะสำหรับการพักผ่อนและก็พักแรมคืนนี้ที่บ้านโกกขี้หนูอำเภอเมืองจังหวัด
โกกอกค่ะโกกอกโกกอกค่ะพี่น้องคะอยู่บ้านโกกอกค่ะ
<laughs> กู
กูกอก
เวลากูสิปิดช่องเนี่ยเป็นหยังคือต้องมาเว้าสวนกูบ่เข้าใจ
พี่น้องเขาบอกว่าน้องหมวยคือไฮไลท์ของช่องนี้
เออ
แต่น้องมีน้องหมวยเป็นน้องหมวยเป็นหวัด
แต่ว่าคลิปน้องหมวยเบิ่งคนเบิ่งหลายอีหลี
คนเมืองหลาย แล้วน้องหมวยเป็นไข่ว่ามันเป็นไข่หรือเป็นหวัด
ร้อยกว่าแหมเอา
เป็นขี้มูกตันดังข้างเดียว
ร้อยกว่าแหมมื้อนั้นคลิปอันประสาอีหมวยอันอาบน้ำซื่อๆก็
อืม
คนเบิ่งประมาณร้อยสี่สิบกว่าจะได้ก็กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อที่มาเบิ่ง
กราบขอบพระคุณพี่น้องนะคะที่เบิ้งน้องมวย ที่เบิ้งแง่เบิ้งง่ายแต่ว่าตอนนี้น้องมวยก็เป็นหวัดขางหนึงนะคะแต่ครั้งนี้เป็นหวัด
อืม
วัดทางหนึ่ง
ครั้งนี้
เป็นแบบเดที่ในวัดฐานอยู่
ครั้งนี้ว่าเป็นหวัดแต่ครั้งนี้เป็นหวัดค่ะขี้มูกตันเต็มขานี่แล้วค่ะ
เออ
มันเป็นเป็นโควิดนะคะพี่น้องค่ะรอดค่ะ รอด รอดค่ะ รอดรอดรอดนะคะ
อ้าว
พี่น้องค่ะ
อืม
โอ้ยขี้มูกตันดัง
<laughs> เอาโอเค ดับเบิลวันฮะ
อันนี้ เขานอนเขาไม่เหงานะเขานอนจดอุจิใจสวัสดีครับ
อันใด คันคันสำนีทางนี่เดือนหนึ่งกู
บ่ไป
เวลาออกยากแค่นี้
ตอนของเขาได้ยินแล้วตอนเอาออกมีที่ได้ยังว่าหัวสวยดีใช่ปะ
เอานะคะโอเคดับเบิลวันนะคะคลิปหน้าพอกันไหมได้พี่น้องเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
เอาไปอีนิด
subscribe กับสาวทองแหลมเด้อ
เออ
นะคะ
เจ้า
อืมอย่าลืมเด้ออย่าลืมกดไปติดตามเด้อซาร่า
ติดตามแล้ว
เออนะคะ
ครบ
แจ้งเตือนซุมื้อเอาโลดคลิปสาวทองแหล่
อ๋อนี่เนาะมันจังเลือดเนาะ
อืม
มันจะเป๊ะปังเนาะ
อืม
ขยันเฮ็ดเอา
นะคะ
นะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับสาวทองแหลมเด้อคลิปหน้าพอกันไหมสิเป็นคลิปอย่างนั้นต้องติดตามพี่น้องเอาบ่ว่าระยะห่างคลิปหน้าพอกันไหมค่ะสวัสดีค่ะ